พร้อมกันไปลูกอย่าแยกไหม้จากสรรพสิ่งนะ ไหม้ตัวไหม้เองเนี่ยพร้อมกันไปทุกอย่างพร้อมกันไปพร้อมกันไปทุกอย่างทุกอย่าง ไม่ใช่ไหม้ล้วนๆลูก ไม่ใช่ดับล้วนๆไม่ใช่ว่างล้วนๆไม่ใช่นิพพานล้วนๆฟังดีๆการกองเนื้อหามหากรุณาดีๆ พร้อมกันไป ทุกอย่าง ไอ้ไม่ตัวไม่เองเนี่ยไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ยพร้อมกันไปทุกอย่างทุกอย่าง มันจะได้ล้างไปด้วยกันนิพพานล้างสังสารวัฏไปด้วยกัน นิพพานโปรดไปด้วยกัน ไม่ใช่พยายามจะไม่จากสรรพสิ่งไม่ใช่นะเออ มหากรุณาลูก ไม่ตัวไม่เองไม่ใช่ไม่จากอะไรไม่ตัวไม่เอง อย่าไปแยกถ้าแยกแล้วจะลำบากทันที ไปแยกไม่จากอะไรก็ลำบากทันที ไปแยกไม่จากกายไปแยกไม่จากจิตไปแยกไม่จากสังสารวัฏลำบากทันที เพราะว่ามันไหม้ตัวไหม้เองไม่ใช่ไปไหม้อะไรไงเออ แต่นั้นมันมันมันไม่มีตัวแบ่งแยก อะไรทั้งนั้นแหละนะ มันล้างเส้นแบ่งให้ทั้งหมดเลยลูก นิพพานจะได้เป็นสิ่งเดียวกับสังสารวัฏสังสารวัฏก็จะได้ไม่เป็นสังสารวัฏอีกต่อไป ให้พร้อมกันไปตลอดพร้อมกันไปตลอด ไม่ตัวไม่เองไปด้วยกันทุกสิ่งทุกอย่าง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  ทุกสิ่งทุกอย่าง โปรดให้ได้เนาะ ถ้าไปไหม้จากอะไรก็แสดงว่ามันไม่โปรดแล้วเข้าใจไหม ยังไม่เป็นเนื้อหาเดียวกับองค์พุทธองค์มหาบารมีเลย คุณไปละจากอะไร แสดงว่าคุณไม่โปรดแล้ว มันสลายตัวละไปเลยลูกละตัวละเอง สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ละไปด้วยกันเลยลูกสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันเลยทุกอย่าง ล้างไปเลยตัวละน่ะล้างไปเลยตัวทิ้งอ่ะล้างไปเลยตัวปล่อยตัววางอ่ะ ล้างไปเลยตัวหลุดตัวพ้นน่ะล้างทิ้งไปเลยลูกสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับหลุดไม่หลุด สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับพ้นไม่พ้นลูก มันจะได้ไม่มีขอบเขตล้างสังสารวัฏกันตลอด ล้างทิ้งไปเลยไม่จากอะไรได้แค่ไม่ล้างทิ้งไปเลย สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ มันจะได้โดยมหาสุญญตานิพพานล้างสังสารวัฏกันตลอด ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองไปด้วยกันเลยทุกอย่างเหมือนกันไม่เกี่ยวล้างตัวไม่เกี่ยวเอง ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับอะไรถ้าไม่เกี่ยวกับอะไรมันก็ตัดการโปรดไปแล้วนี่ลูก เนื้อหามหากรุณาไม่มีเลย จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองไปด้วยกันเลยสิ่งที่มันไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองนั่นแหละพร้อมกันไปพร้อมกันไป จากหลุดมันจะได้เป็นหลุดช่วยจากคลายจะได้เป็นคลายช่วย จากคลายมันจะได้ไปกลายเป็นคลายช่วย จากหลุดมันจะได้กลายเป็นหลุดช่วย ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองไปด้วยกันเลยพร้อมกันไป ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับอะไรนะ ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ยนะมันจะล้างทั้งหมดเลยล้างตัวไม่เกี่ยวนั่นแหละ แล้วมันจะไม่สร้างเส้นแบ่งขึ้นมาถ้าบอกไม่เกี่ยวจากอะไรเนี่ยไม่เกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยมันสร้างเส้นแบ่งแล้ว มันมีระหว่าง มันมียังยังมีระหว่างมันสร้างเส้นแบ่งมาเรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ยมันไล่เส้นแบ่งแล้ว นิพพานกับสังสารวัฏเนี่ยมันจะเป็นเนื้อหาเดียวกันไปเลย ว่างล้างไปด้วยกันเลยว่างล้างไปด้วยกันเลย สิ่งที่มันไม่ใช่ทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวนะ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ มันจะสามารถพร้อมกันไปได้โดยดุษฎีเลย มันจะสามารถพร้อมกันไปได้โดยปราศจากการขัดแย้งเลย สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยนะ มันจะไม่ขัดแย้งกับอะไรนะ มันจะสามารถเป็นเนื้อหา ดับล้างว่างล้างกันไปได้แบบไม่ขัดแย้งกับสังสารวัฏเลย สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันนี่มันก็ล้างตัวขัดแย้งกับสังสารวัฏทันที มันจะล้างตัวปฏิเสธสังสารวัฏให้เลย นั่นแหละนิพพานโปรดสังสารวัฏแหละนิพพานโปรดสัตว์ สิ่งที่ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองอ่ะรู้ไหมมันคือความอาถรรพ์ มันเป็นความอาถรรพ์นะเป็นความสมุจเฉทแบบอาถรรพ์ลูก อืมเหมือนกับพ้นก็ไม่เกี่ยวกับพ้นเองหลุดก็ไม่เกี่ยวกับหลุดเองวางก็ไม่เกี่ยวกับวางว่างก็ไม่เกี่ยวกับว่าง มันเป็นความอาถรรพ์นี่ลูกในเรื่องของสมุจเฉทเด็ดขาด ในการดับล้างว่างล้างจริงๆ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับละไม่ละมันจะได้ละไอ้คตินิยมแบบทรมานไง พยายามจะละละไม่ละมันทรมานนี่ละไม่ละละไม่ละทรมานอยู่กับการละไม่ละอะไร จะได้เปิดเต็มที่หน่อยลูก ละตัวละเองมันจะจบอริยมรรคให้ มันไม่เป็นมรรคต่อ แต่สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ละเนี่ยมันคือความไม่มีขอบเขตลูก โดยมหาสุญญตาว่างล้างสังสารวัฏนะต้องฟังดีๆ ไม่ตัวไม่เองเนี่ยมันจบอริยมรรคให้ อริยมรรคทุกรูปแบบแหละ ไม่มัวแต่เป็นมรรคเป็นอะไรอยู่เฮ้ย แต่สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยมันคือไม่มีขอบเขต เรียกว่ามหาสุญญตาล้างสังสารวัฏนั่นเอง ว่างล้างสังสารวัฏนั่นเอง นั้นสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่กันตลอด ไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยวกันตลอด สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับใช่ไม่ใช่กันตลอด ไม่ใช่อะไรในเกี่ยวในไม่เกี่ยวกันตลอด ไม่เกี่ยวกับใช่ไม่ใช่กันตลอด ทุกอย่างพร้อมกันไป มันจะล้างระบบทิฏฐิให้ทิฏฐิคู่ ติดหลุดอย่างเงี้ยมันเป็นทิฏฐิอยู่ทิฏฐิคู่เรียกว่าทิฏฐิคู่มันยังเป็นทิฏฐิอยู่ ก็ล้างไปเลยลูกสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับ ติดไม่เกี่ยวกับหลุด มันจะได้ไม่ต้องไปหลงคอยหลุดจะได้ไม่ต้องไปหลงคอยติดแต่ที่หลงไปคอยหลุดมันก็คือหลงคอยติดนั่นเอง ติดอะไรติดตัวคอยหลุด แต่ที่ไปคอยหลุดมันก็คือมันก็คือคอยติดนั่นเองก็ติดตัวไปคอยหลุดนั่น สิ่งที่ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองกันตลอด อันนี้เรียกว่าเนื้อหาตรัสรู้ ช่วยสังสารวัฏล้วนๆลูกสรุปเนื้อหาตรัสรู้ช่วยตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏล้วนๆไม่มีตรัสรู้เอาหรอกมีแต่ตรัสรู้ช่วยเออ มันไม่มีหรอกตรัสรู้เอาอ่ะมันไม่ใช่วิสัยพุทธะ มีแต่ตรัสรู้ช่วย แต่ไม่ได้มีแต่สาวกนั่นแหละ ไปหลงหลุดเอาเอาหลุด หลงพ้นเอาเอาพ้นของท่านมีแต่พ้นช่วยหลุดช่วย ฉะนั้นเราก็ล้างไอ้ตัวเอาดีๆคตินิยมอ่ะเอาอ่ะ เอาติดเอาหลุดเอานิพพานเอาไม่นิพพานเนี่ย สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดทีนี้ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับหมดไม่หมด สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่พร้อมกันเลยลูกทุกอย่าง พร้อมกันทุกอย่าง ไม่มีเรื่องส่วนตัว
Không có chuyện cá nhân,
ส่วนรวมก็ไม่ใช่ไงมันล้าง ไง
chuyện tập thể
ล้างทั้งส่วนตัวส่วนรวม
cả chuyện tập thể.
ไอ้สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยมันดับล้างทั้งส่วนตัวส่วนรวม
Cả cá nhân
มันไม่มีเรื่องส่วนตัวแล้วมันก็ไม่มีเรื่องส่วนรวมของจริงแต่มันจะกลายเป็นดับล้างว่างล้างทั้งส่วนตัวและส่วนรวม
cả cá nhân
นั่นแหละจะเรียกว่าตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏไงจบช่วยสังสารวัฏ พร้อมกันไปเรื่อยๆลูกพร้อม กันไปทุกอย่าง
đồng thời liên tục, đồng thời
เดี๋ยวมันจะล้างให้ทั้ง ส่วนตัวส่วนรวมแหละ
cái việc cả cá nhân cả phần cá nhân
หลงส่วนตัวก็หลงหลงส่วนรวมก็หลง เหมือนเดิม
cá nhân thì thấy ảo tưởng phần cá nhân, tập thể thì ảo tưởng phần tập thể.
ต้อง ล้างทั้งส่วนตัว ล้างทั้งส่วน
Nó vừa cả phần cá nhân, nó vừa cả phần tập thể.
รวม ดี ก็ยังเป็นโลกส่วนตัวอยู่ก็ยังนะอยู่ในกะลาอยู่มันก็แคบอยู่อย่างนั้น
Nếu mà vẫn còn vẫn phần cá nhân thì vẫn còn vẫn còn lại,
ขนาด ส่วนรวมก็ยังไม่ใช่เลยลูก
còn kể cả là phần tập thể chung cũng còn vi phạm.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับ ใช่ไม่ใช่
Thứ mà không liên quan với phải không phải
ดี
tốt phải.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ ไม่ดีๆ
Thứ mà không liên quan với không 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 tốt phải.
พร้อมกันพร้อม กัน
Đồng thời đồng
ทุกอย่างลูก
tất cả
ฉะนั้นมหากรุณาทั้งหลายเนี่ยมัน ไม่มี หรอกคลายเอาคลายคลายเพื่อคลาย
mọi đại từ bi không có giải tỏa lấy giải tỏa giải tỏa
มีแต่ คลายช่วย
mà chỉ có giải tỏa
ไม่มีหรอกเพื่อหลุด
không có đâu
หลุดเอาหลุดหลุดเพื่อ หลุดมีแต่หลุด
nhằm giải thoát giải thoát lấy giải
ช่วย หลุดช่วยพ้นช่วย
mà chỉ có giải thoát giúp giải tỏa giúp
คลายช่วยหลุด ช่วยพ้นช่วย
giải tỏa giúp giải thoát giúp
ตัว มหากรุณา
đại từ bi.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับ ไหม้ไม่ไหม้เนี่ยพร้อมไป
Thứ mà không liên quan với sanh hay không, đồng thời luôn,
เลยลูกทุกอย่าง ไปด้วยกันเลย
tất cả cùng nhau.
จะไร้ร่องรอยละ ว่างล้างกันไปเองไร้
Nó sẽ xóa dấu vết trống không tự diệt,
ร่องรอยล้างกันไปเอง ลูก
xóa dấu vết tự diệt.
ให้มันยิ่งกว่าบัวบาน
Nó hơn cả bông hoa sen nở.
บานทิ้งบานบานทิ้งบานลูกยิ่ง
Nở bỏ
กว่าบัวบานบาน
nở bỏ nở,
ทิ้งบาน
hơn cả bông hoa sen nở, nở bỏ nở.
ทิ้งตัวทิ้งเองทิ้งตัวทิ้งเอง
Bỏ chính cái, bỏ chính cái đi.
อืมนั่นแหละสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับ ไหม้ไม่ไหม้
Thứ mà không liên quan với sanh
ลูกพร้อมกันเลย
đồng thời
นั่นแหละมันจะกลายเป็นไร้ร่องรอยล้างไปเร
thành nở đi
ื่อยๆเรียกว่าว่างล้างนั่นเอง ลูก
chính là là trống không
มันไม่ได้มาอยู่แค่มรรคผลนิพพาน
không giới hạn ở đại quả niết bàn của ta.
แล้วลูก มัน มันหมดปริโภทในเรื่องมรรคผลนิพพานไปแล้วดีๆ
Hết vấn nạn tranh chuyện của đạo quả niết bàn
มหากรุณาเลย
đại từ bi luôn.
คลายช่วยหลุด ช่วยดับ
Và càng giúp giải thoát,
ล้างช่วยว่าง ล้างช่วยไปเลยลูก
giải thoát vừa giúp và không vừa giúp ra luôn.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับ ไหม้ไม่ไหม้
Thứ mà không liên quan với sanh hay không,
พร้อมกันไปเลย
đồng thời luôn.
ดำเนินมหากรุณาไปเลย ลูก
Tiến hành đại từ bi luôn.
ไม่ยกเว้นแม้กระทั่งดินฟ้าอากาศนะ ไม่ยกเว้นแม้กระทั่งช่องว่างในอากาศลูกสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้ พร้อมกันไปเลย สี่พังยังอ่ะ
ยัง
โอ้ยยังค่ะ
ยังเหรออืม
เอ่ออาจารย์อาจารย์หน่อยมามาตัดต้นสาระออกไปให้ค่ะ แล้วก็
ไปสองต้นเลยแล้วตอนนี้ต้นลีลาวดีก็โดนตัดสามต้นเลือดเลย
อืม
อันนี้เป็นคุณแม่ของ
คุณแม่
แม่เก๋
น้องเก๋ พามาด้วย
มึงอย่าไปแก่แข่งกับแม่มึงนะ เออมึงไปจริงจังมากนะ
มา
<laughs> เออพอมามาวัดแล้วก็เบิกบานเนาะ
ค่ะ
เออใช่ใช้ได้ใช้ได้ลูก <laughs> มาวัดแล้วทุกอย่างปลดล็อกให้เอง อืมเออดีดีดี
จะได้เคลียร์จากฮ่องกงมา
ฮ่องกงค่ะ
ถ้าหมดกรรมก็ตามนั้น
ใช้กรรมอยู่ตั้งเกือบสิบปี ตอนนี้สิบ
กรรมที่ชอบขังหมาขังแมว <laughs> กรรมที่ชอบกักขังหน่วงเหนี่ยวผู้คนอะไรอย่างเงี้ยจำกัดอิสรภาพผู้คนอย่างเงี้ย กรรมประเภทนั้นแหละ มันเป็นเศษ มันก็ไม่เห็นหน้าอยู่ให้กูทั้งเกาะกูยังไม่เอาฮ่องกง กูไม่รู้จะเอาไปทำไม มันมีกรรมนะ ชื่อมันบอกฮ่องกง ฮ่องกง เนาะ เศษกรรม อยู่หลายๆวัน
อยู่ไหนอยู่อาทิตย์นึง อยู่จนหลวงพ่อจะเรียกมาเลย
เหรอ อืม
หลวงพ่อวัดเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ
ฮะ
วัดเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะเลย
เหรอ ถ้าอยู่นานไปยิ่งเปลี่ยนมากกว่านี้ เดี๋ยวอนาคตยิ่งไม่เหมือนเดิมเลยอนาคต หลังจาก ภัยบัติไปแล้วเป็นปรับเปลี่ยนยุคไม่เหมือนเดิมเลย เหนือภูเขา
ก็คือภูเขา
มันก็หมดแหละที่วัดเท่านั้นแหละ ที่ไหนก็วัดหมด เปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนปรับทิ้งปรับเปลี่ยนนะเปลี่ยนไม่เอาเปลี่ยนปรับไม่เอาปรับลูก ทุกอย่างมันคือมหากรุณา ไม้ถนนใหญ่ๆก็ทำให้คนเดินเดินผ่อนคลายเดินโปรด รถก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละ เน้นทำให้คนเดิน เช้าเย็น ให้ลงทุนลาดยางให้คนเดิน มีผลเยอะไง เดินแล้วมันคลายออกดีไปนั่งแช่ก็แช่อยู่ มีผลเยอะ ที่อยู่ที่ใสก็โปร่งโล่งๆดี มันอึมครึมมากมันก็เหมือนกับมันอยู่ใน มุมอับไม่ดี โล่งๆ โปร่งไว้นะ ไม่เปิดเต็มที่ <coughs> ทุกอย่างดำริขึ้นเรื่อยๆทุกอย่าง เออมันก็ออกแล้วเราบอกว่าทุกอย่างมันก็จิตมันก็เริ่มเปิดออกทันที ทั้งตื่นทั้งโพล่ง ออก เมื่อมันได้ได้ฟังมาอยู่แล้วเนี่ยสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ก็ตามนั้นเนี่ย รองรับสิ่งที่เปิดออกแล้วมันจะกลายเป็นดับล้างออกไปทันที ว่างล้างออกไปทันที สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เนี่ยมันเลยทุกสิ่งมันเลยทุกอย่างมันไร้ร่องรอยเลยทุกสิ่งเลยทุกอย่างหมดเลย เออมันไม่ใช่แค่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเลยมันยิ่งกว่านั้นอีกมันไม่มีขอบเขต เพราะสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่มันปลดล็อกทั้งหมด มันไม่ใช่แค่ไม่มันปลดล็อกให้หมดเลยแล้วมันกลายเป็นสิ่งไม่มีขอบเขตไปเอง มันไม่ใช่แค่สรรพสิ่งมันไม่ใช่แค่ทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่ใช่แค่แค่แค่กว้าง แต่มันยิ่งกว่านั้น ตัวกำหนดมันก็ไปล็อกเอาไว้
แต่
ตัวทิฏฐิกำหนดแค่นี้แค่นั้นอะไรมันก็ไปล็อกเอาไว้ล็อกเอาไว้ มันก็เลยเกิดภพภูมิขึ้น ตามที่ไปล็อก มันจะมีสเปคอยู่ มันกลายเป็นภพภูมิขึ้นเพราะตัวสเปคมันไปล็อก <coughs> ดังนั้นสิ่งที่ไม่เกี่ยวก็ไม่ไม่ไม่ไปเลยนะ เรียกคลายทิ้งคลายเลย โอเคละโอเค แต่โฮสเตสทั้งหลายนี่ก็ เครื่องบินมันแคบนะ ต่อให้บินอยู่บนฟ้ามันแคบอยู่มันอยู่ในอยู่ในเครื่องบินอยู่ <laughs> มันต้องออกนอกเครื่องบิน อ่ะโอเคลุกขึ้น คนจีนเข้าไปเยอะไหมในฮ่องกง
เยอะคราวนี้เยอะค่ะ
เยอะแล้วแล้วมันอยู่กันยังไง
อยู่แคบๆอะค่ะ
อยู่ก็แคบเข้าไปอีก กองน้อยๆก็กองน้อยเข้าไปอีกอืม โอเค อยู่มันหมดเวรหมดกรรมแล้วก็ออกมา